บรรยากาศเช้าๆครับ มองไกลๆก็จะเห็น หมอกครับไอหมอกครับ ฟ้าหลังฝนครับ นู่นครับมองไกลๆทางไปอยู่ทางศรีสวัสดิ์ครับสวยๆนะครับ วันหยุดก็มาเที่ยวได้นะครับผมนะ มาเที่ยวได้ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆออกเวรนะครับนะครับ ฝากกดติดตาม Max KORAT สามหกห้าห้าด้วยนะครับแล้วก็นักรบชุดดำผู้ชนะด้วยนะครับ